ถูก บ่ จับบ่ทัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับกุหลาบ Red Eden ค่ะ Red Eden นะคะเขาจะผสมพันธุ์เมื่อปี สองพันสอง ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เลื้อยได้สูงประมาณ สองจุดห้า เมตรค่ะ และก็เขาเป็นกุหลาบที่ออกดอกลักษณะเป็นพวงนะคะเพื่อนๆฟอร์มต่างประเทศนะคะ ดอกมีขนาดใหญ่ได้ถึง ห้า นิ้ว แต่ว่าของเรามันกุหลาบเมืองไทยเนาะ ได้ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็ดีใจแล้วค่ะ กลีบเขานะคะ มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กลีบค่ะ เป็นกุหลาบประเทศฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆสวยนะคะ กลีบแน่น เป็นกุหลาบที่แข็งแรงค่ะ กิ่งก้านค่อนข้างแข็งแรง ถ้าใครสนใจปลูก เอ่อ Red Eden นะคะ ประเทศไทยปลูกได้ค่ะเพื่อน Red Eden นะคะ เป็นกุหลาบฝรั่งเศส ผสมพันธุ์เมื่อปี สองพันสอง ดอกใหญ่ทรงถ้วยมีกลิ่นหอมเลื้อย แต่ว่าเราเป็น อ๋อ เราว่าเขาหอมอ่อนนะคะเพื่อนๆ บิดบาย เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไรผู้ที่ผสมพันธุ์นะคะ เป็นกุหลาบฝรั่งเศส กลิ่นหอมค่ะ แต่หอมอ่อนค่ะเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เลื้อยได้สูงประมาณ สองจุดห้า เมตรค่ะ ดอกค่อนข้างดกนะคะ ฟอร์มต่างประเทศเขาบอกว่าสามารถใหญ่ได้ประมาณ ห้า นิ้ว จากข้อมูลค่ะ แต่เราดูของ ของเราประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ยแหละค่ะ กลีบดอกประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กลีบค่ะ ใครอยากเลี้ยง เอ่อ Red Eden ปลูกได้นะคะ แต่ว่าดอกเขาอาจจะไม่ใหญ่เหมือนเมืองนอกเนาะ แต่ว่าได้ชมดอกแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ